ร่มในกาลบัดนี้ด้วยเถิดขออัญเชิญปี่พาทย์ได้บรรเลงเพลงหน้าพาทย์พระสันนิบาตเพื่อเป็นการชุมนุมเหล่าเทพเทวดาเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด เช่นเคยนะครับ นำความเป็นสิริมงคลมาพบกับทุกท่าน หลวงพ่อโต หลวงพ่อสมเด็จ พระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ หลวงพ่อโตของลูกหลานครับผมท่านสอนไว้ว่า บ้านใด มีจิตภาวนา เมตตาเหล่าสรรพสัตว์ ที่ได้อาศัย ย่อมเกิดความร่มเย็นเป็นสุข จะมีเทวดา มาอยู่ ป้องกันภัย ให้ร่มเย็นเป็นสุขไม่เร่าร้อนจิตใจถึงแม้บ้านนั้น จะมุงหลังคาด้วยแฝกก็ตาม ก็จะมีความสุข หามีความเดือดร้อนไม่ นี่แหละครับ คำสอนของ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ เป็นสิริมงคล ก็นับว่าเป็นสิริมงคลที่สุดยินดีและภูมิใจด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนยังไม่ได้มีไว้บูชา ก็ลองดูไว้เป็นแบบเป็นตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับ อธิษฐานจิตใจของเราระลึกถึงบารมีของท่านเผื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้าอาจได้พบเห็นคุ้นๆตา สามารถเช่าบูชาเป็นสิริมงคลกับตัวเราได้นะครับ และข้อสำคัญอันนี้ครูบาอาจารย์หลวงพ่อท่านเมตตาสั่งสอนผมไว้ นะครับว่า ถ้าเรามีพระของท่านห้อยคอบูชาติดตัว ก็เพื่อความโชคดีแคล้วคลาดรวยๆเฮงๆสมความปรารถนา แต่เราไม่ควรลืม คำสั่งสอน ของครูบาอาจารย์ของหลวงปู่หลวงพ่อท่านนั้นๆนะครับที่สั่งสอนให้เราเป็นคนดีและเป็นคนดีก็ง่ายๆครับ แค่มีศีลห้ามีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาของเราเป็นต้นนะครับ สอนสั่งไว้ว่า บางคน บางคนทำดีแต่ไม่ได้ดี เหมือนมีบุญแต่กรรมมาบัง กลับมาน้อยเนื้อต่ำใจ ท่านสาธุชนทั้งหลาย อย่าน้อยใจ ทำดีเข้าไว้ ทำดีเข้าไว้ ท่องคาถานี้ไว้นะ ไม่สู้ ไม่หนี ทำดีทุกวัน ไม่สู้ ไม่หนี ทำดีทุกวัน ท่องทุกวัน เดี๋ยวได้ดีเอง